ด้วยนะคะ
วันนี้ก็เตรียมเพลงใหม่มาเลยนะแต่ว่ายังไม่ร้องค่ะยังไม่ร้อง
ยังไม่ร้อง เพราะว่ายังไม่ร้อง
เพราะว่ายังไม่ถึงเพลง
ใช่ค่ะแต่ว่าเพลง
พูดทำไมเนี่ย
ให้แบบว่าเรียกว่าเป็นเมื่อกี้เร็วไปแล้วอันนี้ก็เป็นแบบว่าเพลงสบายๆชิลๆนะคะ ที่เพลงไหนไม่เต้นเนี่ยต้องช่วยกันร้องเสียงดังๆมากๆเลยนะ
หลายๆคนเดาถูกนะว่าเพลงอะไร
เดือดเลยเดาถูกด้วยอ่ะดู
เอางี้ดีกว่า
ถ้ารู้แล้วคงจะเตรียมตัวร้องกันมาแล้วใช่ไหมคะถ้าอย่างนั้นไปฟังกันเลยค่ะ หลงทางค่ะ
ช่วยร้องเสียงดังเนี่ยหลงไปทางนั้นเลยนะคะ
ทำไมไหนจะไปไหนทำไมทำไมที่ไหนก็มองเธอ คิดถึงเธอ ได้หรือเปล่า ได้หรือเปล่า เดียวเดียวมากมา
ขอดังเลย
ว่าฉันหลงเธอ หลงอยู่ในใจของเธอ อยู่ในใจเธอเพราะว่าใจเธอกว้างใหญ่ ตกลงเธอแล้วนะ ติดใจเธอสักเดียว เธอ ทำไม่ไหว ฉันก็เลยไม่หาใจ
ปล่อยไปไหน
ปล่อยไปรักกัน
มาผมไปฟังเพลงดัง
เธอที่เป็นคนที่เธอเลยที่ได้
โอ้พอมาแล้วเงียบอ่ะโอ้ยไปฝั่งนู้น
ฉันก็เลยไม่หาใจ เลยไปรักกับเธอ
เอารู้ดีกว่า
ฉันก็เลยไม่หายใจ
อีกรอบหนึ่ง
ปล่อยไปรักกัน ใจของเธอ ไม่เจอ หัวใจเธอกว้างใหญ่ ตกลงมาแล้วติดใจเธอเธอ ออกจากเธอไม่ไหว ฉันก็เลยไม่หายใจ
ร้องกัน
ปล่อยไปรักกัน
ดีมากเยี่ยมมาก
สุดยอดค่ะ
เอางี้ดีกว่าถามหน่อยแล้วกันว่ามีใครโหลดเพลงใหม่หรือยัง เป็นไงชอบหรือเปล่า แล้วร้องได้หรือยัง
ไหนลองให้ฟังหน่อย
โอ้โหเยี่ยมเลยเยี่ยมเลย
โหลดนี่แบบโหลดแบบถูกลิขสิทธิ์ด้วยหรือเปล่า
ดีมากดีมาก
เป็นเยาวชนตัวอย่างนะคะ
พ่อแม่รู้ไหมเนี่ย รู้เลยเอ้ย
สนับสนุนใน
นะต้องสนับสนุนนะของถูกลิขสิทธิ์เป็นเด็กดีของเยาวชนนะคะ
สิ่งที่ถูก ก็ไม่ค่อยคือเรียกได้ว่าไม่เคยมาร้องที่ไหนเลยยกเว้นครั้งแรกก็คือในคอนเสิร์ตใหญ่ของพวกเราที่ผ่านมานะ
ถ้าใครที่ไปดูพวกเรามาเนี่ยก็อาจจะได้ฟังสดๆไปแล้วนะครั้งหนึ่ง
ฟังแบบเสียตังค์อันนี้เป็นครั้งแรกที่ร้องให้ฟังแบบไม่เสียตังค์นะ
เดี๋ยวเราไปเก็บตังค์ทีหลังนะทีละคนนะ คนละเท่าไหร่ดีอะคนละเท่าไหร่
นั่นสินั่นสิ
ได้ อ๋อ
น้องคนนี้ค่อนข้างมั่นใจค่ะว่าได้จริงๆนะคะ
โอ้รู้แล้ว
ได้พี่แก้วโอ้โห
เอาได้ไม่ใช่นะแต่นะ
สำหรับเพลงนี้เนี่ยใคร ร้องได้ก็ช่วยกันร้องแล้วกันหรือว่าใครที่ร้องไม่ได้ก็ฝึกร้องนะเผื่อคราวหน้าเรากลับมาจะได้ช่วยพวกเราร้องนะคะหรือว่าใครที่ยังไม่ได้โหลดก็ไปโหลดเลยเพราะว่าวันที่5นี้นะคะก็จะไปถ่ายมิวสิกวิดีโอเพลงนี้แล้ว
ถูกต้องถูกต้อง
จะได้แบบว่าร้องได้ก่อนใครนะคะ
จะได้ดูเร็วๆนี้นะคะ
ปลอมตัวเป็นนางเอกมิวสิกแบบว่า sync ตามมิวสิกวิดีโอได้เลยนะ
เอาเป็นว่า
เก่งมากรู้ไหมว่าเพลงอะไร
เห็นป่ะเขาเลยถามไม่คิด
ยากไปเหรอยากไปเหรอ
เพลงที่ถามไม่คิดเลย
โอ้ เสียใจมากเลยอ่ะ
ไม่ใช่ ร้องได้ช่วยกันร้องด้วยนะ อันนี้เก็บไป
ยังเป็นร้านเดิมยังไปที่เดิมแต่ถามว่าฉันทำไมไม่ไปหาอะไรใหม่ยังเป็นของเดิมที่เธอให้มาแต่พูดว่าเธอไม่รู้ว่าของฉันนั้นฉันชอบอะไร ทำไมฉันยังไม่มีเธอ ทำไมยังเอาที่ที่เธอ ทำไมฉันถึงไม่ลืมเธอ ทั้งที่เธอก็ลืมตั้งนานแล้ว สุดยอดมากเลย สิ่งที่เธอถามฉันจะถามใคร มันเจ็บที่ถูกทิ้งต้องนานเท่าไหร่ ที่ที่อยากรู้ฉันเองก็อยากรู้ แต่ฉันทำอย่างนี้ อยากได้เธอคืนต้องทำยังไง ช่วยตอบฉันหน่อยสิ คำถามยากๆที่ถามกันกี่ที บอกไม่ได้ ใช่ไหม ค้างคืนที่ผ่านพ้นมายังคิดซ้ำที่เธอทิ้งฉันไว้นี้เท่าไร ทำไมไม่เคย กลับมาถามกันว่าฉันนั้นคงเป็นใจแค่คนเดียวแท้ใจไหน ทำไมฉันถึงไม่มีเธอ ทำไมเอาที่ที่เธอ ทำไมฉันถึงยังไม่ลืมเธอ ทั้งที่เธอก็ลืมตั้งนาน แล้ว สิ่งที่เธอถามฉันจะถามใคร มันเจ็บที่ถูกทิ้งต้องนานเท่าไหร่ ที่เธออยากรู้ฉันเองก็อยากรู้ แต่ฉันทำอย่างนี้ อยากได้เธอคืนต้องทำยังไง ช่วยตอบฉันหน่อยสิ คำถามที่แค่ ที่ถามกันกี่ทีบอกไม่ได้ ใช่ไหม แต่คนที่ถามไม่คิดว่าตอนเธอมันอาจทำลายใจคนที่คิดอยู่ เธอถามฉันจะถามใคร มันเจ็บที่ถูกทิ้งต้องนานเท่าไหร่ ที่ที่อยากรู้ฉันเองก็อยากรู้ แต่ฉันทำอย่างนี้ อยากได้เธอคืนต้องทำยังไง ช่วยตอบฉันหน่อยสิ คำถา อยากได้ ช่วยบอกฉันหน่อยสิ ทำยากๆที่เธอจะ บอกไม่ ได้ ใช่ไหม เธอ